สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ ในความเงียบของบางค่ำคืน เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ความรู้สึกที่เหมือนเรายืนอยู่กลางห้องที่กว้างใหญ่แล้วก็มืดสนิท ไม่รู้เลยว่าขอบเขตมันอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหันหน้าไปทางทิศใด รู้แค่ว่ากำลังเดินทาง แต่ไม่รู้ว่าจากไหนไปไหนแล้วก็เพื่ออะไรคำถามใหญ่ ๆ มันลอยวนอยู่ในความมืดนั้น ความหมายของการเกิด การมีอยู่และการหายไป มันเป็นน้ำหนักที่มองไม่เห็น แต่ว่ามันกดทับอยู่บนบ่าของเราทุกคนเลยนะครับ
มืดนั้น แต่ทั้งหมดมันก็เป็นแค่การคาดเดาจากความทรงจำของแสงสว่างที่เราไม่เคยเห็นจริง จนกระทั่งมีบางสิ่งเกิดขึ้น ไม่ใช่ความคิดใหม่ ไม่ใช่ทฤษฎีที่เฉียบคมกว่าเดิม แต่เป็นเหมือนการลืมตาตื่นครั้งแรกจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ของจิตวิญญาณ มีเรื่องเล่าถึงวินาทีนั้นค่ะ วินาทีที่แสงวาบแรกส่องเข้ามาในห้องที่มืดมิดมันนับภพชาติไม่ถ้วน
แสงสว่างวาบแรกนั้น ในทางธรรมะเขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมใช่ไหมครับ เป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นวินาทีที่เกิดขึ้นกับพราหมณ์ท่านหนึ่ง ชื่อโกณฑัญญะ ท่านเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ที่ติดตามพระพุทธเจ้ามานาน ลองนึกภาพตามนะคะ บรรยากาศในป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ยามนั้นคงจะสงบนิ่งมาก มีเพียงเสียงของธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเป็นครั้งแรก ท่านโกณฑัญญะได้นั่งฟังเพื่อจดจำหรือท่องบ่น แต่ท่านฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และในขณะที่กระแสเสียงแห่งธรรมดำเนินไปนั่นเอง ปัญญาก็พลันสว่างวาบขึ้นในใจของท่าน ประจักษ์แจ้งต่อความจริงสากล ผ่านประโยคเดียวที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา
พอได้ยินประโยคนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า ก็เป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วนี่ ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันดูเป็นความคิดธรรมดาธรรมดา แต่ทำไมสำหรับท่านโกณฑัญญะ มันถึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ล่ะครับ มันต่างจากการที่เราคิดว่าทุกอย่างไม่เที่ยงอย่างไร
เหมือนความแตกต่างระหว่างการอ่านแผนที่ของมหาสมุทรกับการกระโดดลงไปในมหาสมุทรนั้นจริง ๆ การที่เราคิดว่าทุกอย่างไม่เที่ยง มันเป็นแค่ความคิดที่ลอยอยู่บนผิวของจิตใจ แต่การเห็นของท่านโกณฑัญญะ คือการที่ปัญญาดำดิ่งลงไปเห็นโครงสร้างของความจริงทั้งหมด ในขณะจิตเดียวเลยค่ะ
เห็นพร้อมกันหมายความว่าอย่างไรครับ
คือเห็นพร้อมกัน สาม มิติในเวลาเดียวกันเลยค่ะหนึ่งคือเห็นสมุทัยธรรม คือเห็นว่าทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยมาประชุมกัน ไม่มีอะไรเลยที่เกิดขึ้นมาลอยๆ ด้วยตัวเอง
ครับ เหมือนเห็นต้นไม้ก็เห็นไปถึงดินน้ำอากาศ
ใช่ค่ะ แสงแดดและเมล็ดพันธุ์ที่ประกอบกันขึ้นมา สอง คือเห็นนิโรธธรรม คือเห็นในขณะเดียวกันว่า ถ้าเหตุปัจจัยเหล่านั้นแยกสลายจากกัน สิ่งที่เคยประชุมกันอยู่ก็ต้องสลายตัวและดับไปเป็นธรรมดา และ สาม คือเห็นสัพพทันตัง ซึ่งสำคัญมาก คือเห็นว่ากฎนี้กฎแห่งการเกิดดับเพราะเหตุปัจจัยนี้มันครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล ไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน ดวงดาว ความรู้สึกความคิด หรือแม้กระทั่งตัวเราที่กำลังนั่งฟังอยู่นี่แหละค่ะ
เหมือนกับว่าความเชื่อลึกๆ ที่เคยฝังหัวมาตลอดว่า มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เที่ยงแท้ ที่เป็นแก่นสาร หรือเป็นตัวเราจริงๆ
ใช่ค่ะ
ความเชื่อนั้นมันพังทลายลงในพริบตา
ถูกต้องค่ะ เหมือนบ้านกระดาษที่ถูกเผาด้วยไฟ ไม่ใช่การค่อยๆรื้อ แต่คือการสลายไปในทันที
ครับ
ทันทีที่แสงสว่างปรากฏ ความมืดก็หายไปโดยไม่มีเงื่อนไขเลยค่ะ ความเห็นผิดที่ก่อกุมจิตใจมันนับชาติไม่ถ้วนมันถูกทำลายลง วินาทีนั้นเองที่สถานะของบุคคลเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเลย
ค่ะ จากคนธรรมดาที่ยังล่องลอยอยู่ในกระแสโลกที่เรียกว่าปุถุชน กลายเป็นบุคคลที่หยั่งลงในกระแสธารแห่งความจริง เป็นพระโสดาบัน
พูดถึงกระแสพระนิพพานเป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย แค่การเห็นความจริงครั้งเดียวเนี่ยนะครับ แล้วอะไรที่มันเปลี่ยนไปจริง ๆ ในตัวคนคนนั้นน่ะอะไรคือสิ่งที่ถูกปลดออกไปครับ
สิ่งที่เปลี่ยนไปคือโครงสร้างพื้นฐานของจิตใจเลยค่ะ เปรียบเหมือนการถอนเสาหลักของบ้านที่สร้างผิดแบบออกไปสามต้น ในทางธรรมะเรียกว่าการละสังโยชน์หรือพันธนาการเบื้องต้นสามอย่าง อย่างแรกและสำคัญที่สุดคือ สักกายทิฏฐิ
ครับ
หรือความเห็นผิดว่ามีตัวตนที่แท้จริง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจยากที่สุดเลยครับ ไม่มีตัวตนทั้งๆที่เราก็รู้สึกว่ามีเราอยู่ตรงนี้ ตลอดเวลา พระโสดาบันท่านสัมผัสกับโลกต่างจากเราอย่างไรในแง่นี้ครับ
ท่านยังสัมผัสโลกเหมือนเดิมค่ะ แต่ความหมายที่ให้กับการสัมผัสนั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
อ๋อ
สมมุติว่าเราเดินสะดุดโต๊ะแล้วเจ็บนิ้วเท้า
ครับ
คนทั่วไปจะมีความคิดแวบขึ้นมาทันทีว่าฉันเจ็บ
อืม
มีฉันเป็นเจ้าของความเจ็บปวดนั้น แต่สำหรับพระโสดาบันท่านจะเห็นตามความเป็นจริงว่า ร่างกายนี้เป็นแค่กลุ่มก้อนของธาตุที่มาประชุมกันชั่วคราว
ครับ
แต่ความยึดมั่นในระดับที่ลึกที่สุดว่ากายใจนี้เป็นของเรา มันถูกถอนออกไปแล้วค่ะ
น่าทึ่งมากครับ มันเหมือนกับการดูหนังเรื่องเดิม แต่เปลี่ยนจากมุมมองของตัวละครเอกที่อินกับทุกฉาก มาเป็นมุมมองของผู้ชมที่เห็นว่าทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องราวที่ปรุงแต่งขึ้น
ใช่เลยค่ะ
และพันธนาการอย่างที่สองล่ะครับ
อย่างที่สองคือวิจิกิจฉา หรือความลังเลสงสัยในความจริงแท้ คำถามที่เคยค้างคาใจคนมากมายเช่น นิพพานมีจริงไหม
กฎแห่งกรรมทำงานจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ หรือหนทางนี้จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริงหรือ คำถามเหล่านี้จะหายไปหมดเลย
หายไปเลย
ค่ะ ไม่ใช่เพราะมีคนมาบอกให้เชื่อ หรืออ่านเจอในตำราแล้วเชื่อนะคะ แต่เพราะท่านได้เห็นและชิมรสชาติของความจริงนั้นด้วยตัวเองแล้ว
แต่มาแตะที่ปลายลิ้นให้แค่เม็ดเดียว
ใช่ค่ะ
ทุกความสงสัย ทุกทฤษฎี ทุกการถกเถียงที่เคยมีมา มันก็จบลงในวินาทีนั้นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันหมดข้อสงสัยโดยอัตโนมัติ เพราะมันกลายเป็นประสบการณ์ตรง ไม่ต้องอาศัยความเชื่ออีกต่อไป
ครับ
และนั่นก็นำไปสู่การละพันธนาการอย่างสุดท้ายคือ ศีลพัตตปรามาส
การยึดมั่นในศีลแบบงมงาย
ใช่ค่ะ หมายความว่าท่านจะยังคงรักษาศีลห้าอย่างบริสุทธิ์หมดจด แต่ไม่ใช่เพราะความกลัวตกนรก หรือหวังผลบุญให้ไปเกิดบนสวรรค์ ไม่ใช่การทำตามๆกันมาแบบลูบๆคลำๆ
แต่การรักษาศีลด้วยความเข้าใจด้วยปัญญา
ถูกต้องค่ะ ท่านรักษาศีลเพราะเห็นด้วยปัญญาว่า การไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เป็นพื้นฐานของจิตใจที่ปกติและสงบสุข เป็นไปเพื่อการขัดเกลาจิตใจให้ละเอียดยิ่งขึ้น ท่านรู้แล้วว่าความบริสุทธิ์ที่แท้จริงมาจากปัญญาที่อยู่ภายใน ไม่ใช่พิธีกรรมหรือรูปแบบภายนอก
ครับผม
เพราะฉะนั้นความเชื่อเรื่องโชคลาง การบูชาที่หวังผลดลบันดาลต่างๆ ก็จะจางหายไปเอง
พอฟังแบบนี้แล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า ถ้าความเห็นผิดพื้นฐานถูกทำลายไปหมดแล้ว ในแง่ของอารมณ์ล่ะครับ พระโสดาบันยังมีความรู้สึกเหมือนคนทั่วไปไหม ท่านยังโกรธได้ไหม ยังมีความรัก มีความเสียใจอยู่หรือเปล่า
ยังมีอยู่ค่ะ และนี่คือจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันมากที่สุด ท่านยังคงมีความรักในพ่อแม่ลูกเมีย ยังมีความสุขเมื่อได้สิ่งของที่พอใจ และยังมีความโกรธความขัดเคืองใจได้เมื่อมีสิ่งที่ไม่น่าพอใจมากระทบ
อ๋อ ยังมีอยู่
ค่ะ แต่ความแตกต่างมันอยู่ที่คุณภาพและความรุนแรงของกิเลสเหล่านั้น
มันต่างกันยังไงครับ ความโกรธของพระโสดาบันกับความโกรธของคนทั่วไป
ความโกรธของคนทั่วไปอาจจะรุนแรงจนถึงขั้นคิดร้าย อยากทำลายหรือผูกใจเจ็บเป็นปีๆ แต่สำหรับพระโสดาบัน กิเลสเหล่านั้นจะเบาบางลงมาก ความโกรธจะไม่รุนแรงถึงขั้นทำให้ท่านล่วงละเมิดศีลห้าไปเบียดเบียนใครได้เลย
ครับ
และที่สำคัญคือมันจะไม่เกาะกลุ่มจิตใจนาน เปรียบเทียบได้กับน้ำในแก้วนะคะ
ครับผม
จิตของปุถุชนอาจจะเหมือนน้ำครำที่มีทั้งเชื้อโรคและความขุ่นข้องอยู่เต็มไปหมด แต่จิตของพระโสดาบันเปรียบเหมือนน้ำใสที่อาจจะมีตะกอนอยู่บ้างที่ก้นแก้ว
ครับ
เมื่อมีอะไรมากระทบหรือคนแก้ว ตะกอนนั้นก็อาจจะฟุ้งขึ้นมาทำให้น้ำขุ่นได้ชั่วขณะ แต่ไม่นานตะกอนนั้นก็จะกลับไปนอนก้นอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้น้ำกลับมาใสเหมือนเดิม และโดยพื้นฐานแล้วน้ำนั้นสะอาดปราศจากเชื้อโรคร้ายแห่งความเห็นผิดโดยสิ้นเชิงค่ะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยครับ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดที่มักจะได้ยินกันเกี่ยวกับการเป็นพระโสดาบัน ก็คือการที่ท่านได้ชื่อว่าแผ่นผู้ปิดประตูอบายภูมิอย่างถาวร ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้ครับ ทั้งๆที่ท่านก็ยังอาจจะมีกิเลส มีความโกรธหลงเหลืออยู่
เพราะความเห็นเป็นตัวควบคุมการกระทำค่ะ กรรมหนักที่จะนำไปสู่ภพภูมิที่ต่ำหรือที่เรียกว่าอบายภูมิ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าพ่อฆ่าแม่ การทำร้ายพระอรหันต์หรือการทำลายสงฆ์ให้แตกแยก กรรมเหล่านี้ล้วนเกิดจากความเห็นผิดที่รุนแรงเป็นพื้นฐาน
อ๋อครับ
รวบความเห็นผิดพื้นฐานที่สุดเรื่องตัวตนถูกทำลายไปแล้ว จิตของท่านจึงไม่สามารถสร้างกรรมที่หนักหน่วงขนาดนั้นได้อีกเลยโดยธรรมชาติ
เหมือนกับว่าระบบปฏิบัติการของจิตมันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่รองรับโปรแกรมที่จะสร้างความเสียหายร้ายแรงแบบนั้นได้อีก
ใช่ค่ะ แม้ในบางครั้งท่านอาจจะเผลอพลั้งทำผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปบ้าง แต่ด้วยพื้นฐานของจิตที่เปลี่ยนไปแล้ว สติและความละอายต่อบาปหรือฮิริโอตปะ มันจะเกิดขึ้นมาทันที
ครับ
ทำให้ท่านรีบแก้ไขและไม่ทำผิดซ้ำอีก นี่คือกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ที่จะทำให้จิตของท่านไม่ดิ่งลงสู่ภพที่ต่ำกว่าในวาระสุดท้ายของชีวิต
และการเดินทางหลังจากนี้ก็จะมีจุดหมายที่แน่นอน ไม่มีการหลงทางอีกต่อไป
ใช่ค่ะ
เมื่อปลายทางแน่นอนแล้ว แต่ระยะเวลาล่ะครับ แต่ละท่านใช้เวลาเท่ากันไหม
ระยะเวลาจะแตกต่างกันไปตามกำลังของปัญญา และอินทรีย์ของแต่ละท่านค่ะ บางท่านที่กำลังปัญญาสูงมาก อาจจะเกิดอีกเพียงชาติเดียวก็จะบรรลุธรรมสูงสุดเป็นพระอรหันต์ได้เลย เรียกว่าเอกพีชี
ครับ
บางท่านอาจจะใช้เวลาเกิดอีก สองถึงสาม ชาติ เรียกว่า โกลังโกละ หรืออย่างช้าที่สุดก็จะไม่เกิน เจ็ด ชาติที่เรียกว่า สัตตขัตตุปรมะ
แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือ จะไม่มีการเกิดเป็นชาติที่ แปด
ใช่ค่ะ และจะไม่มีวันถอยกลับไปสู่ภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์อีกเลย
การเดินทางที่เคยไร้ทิศทางในความมืด บัดนี้มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้เห็นแล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
การตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หลายคนอาจจะนึกภาพว่าต้องเป็นเรื่องของนักบวชของผู้ที่ปลีกวิเวกอยู่ในป่าเท่านั้น แต่จากเรื่องราวในสมัยพุทธกาลดูเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่น่าสนใจมาก ดวงตาเห็นธรรม ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเพศหรือวัยใดวัยหนึ่ง มีตัวอย่างมากมายในพระไตรปิฎก เช่นเรื่องของนางวิสาขามหาอุบาสิกา
ครับ
ท่านบรรลุเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้นเอง
เจ็ดขวบ
ค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะ เด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่เข้าใจความจริงของชีวิตได้ลึกซึ้งขนาดนั้น และหลังจากนั้นท่านก็เติบโตขึ้น แต่งงานมีครอบครัวที่ใหญ่โตมาก มีลูกมีหลานมากมาย เป็นผู้หญิงที่มั่งคั่งและมีบทบาทสำคัญในสังคมอย่างยิ่ง
นั่นแสดงให้เห็นเลยว่า วัยสถานะทางสังคม หรือการใช้ชีวิตแบบฆราวาสที่มั่งคั่ง ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงความจริงนี้เลย หรืออย่างเรื่องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านก็เป็นมหาเศรษฐีระดับแนวหน้าของยุคนั้น บริหารธุรกิจมากมาย แต่ก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้ท่ามกลางชีวิตที่วุ่นวาย
ใช่ค่ะ และเรื่องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ให้บทเรียนที่น่าสนใจด้วยว่า พระพุทธองค์ทรงมีวิธีการสอนที่แยบคายมาก ในการพบกันครั้งแรก ๆ พระองค์ไม่ได้ทรงแสดงธรรมขั้นสูงในทันที แต่ทรงค่อยๆ เตรียมความพร้อมของจิตใจท่านเศรษฐีก่อน
ครับ
สอนเรื่องการให้ทานหรือทานกถา การรักษาศีลหรือศีลกถา และอานิสงส์ของบุญที่ทำให้ไปสู่สวรรค์หรือสักขกถา
เป็นการปูพื้นฐานก่อน
ที่ลึกซึ้งแล้ว พระองค์จึงทรงแสดงอริยสัจสี่ และในขณะที่ฟังนั้นเอง ดวงตาเห็นธรรมก็บังเกิดขึ้นกับท่านเศรษฐี
แสดงว่าการเตรียมพื้นฐานของจิตใจให้พร้อม การมีพื้นฐานของความดีงาม ความเมตตา การเสียสละ ก็เป็นเหมือนการเตรียมดินให้ดีก่อนที่เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาจะถูกหว่านลงไป
ถูกต้องที่สุดค่ะ เรื่องราวเหล่านี้ยืนยันว่า ดวงตาเห็นธรรมเป็นสภาวะที่เป็นสากล เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ หญิงหรือชาย คนจนหรือคนรวย นักบวชหรือฆราวาส
ครับ
สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่รูปแบบการใช้ชีวิตภายนอก แต่อยู่ที่คุณภาพของจิตใจและความพร้อมของปัญญาที่จะเปิดรับความจริงค่ะ
พอฟังมาถึงตรงนี้สำหรับพวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร็ว ความซับซ้อน และสิ่งเร้ามากมาย การจะเข้าถึงสภาวะที่ลึกซึ้งแบบนั้นได้ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆเลยนะครับ
แต่ในคัมภีร์ก็ได้กล่าวถึงเป้าหมายที่จับต้องได้ และใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่ง นั่นคือสภาวะที่เรียกว่า จุลโสดาบัน หรือพระโสดาบันขั้นต้น
อ๋อครับ
ท่านเปรียบเหมือนผู้ที่ยังละพันธนาการทั้งสามอย่างไม่ได้เด็ดขาด แต่ปัญญาของท่านได้เริ่มเห็นความเกิดดับของร่างกายและจิตใจได้อย่างชัดเจนเป็นครั้งคราวแล้ว และที่สำคัญคือ ท่านมีศรัทธาที่ตั้งมั่น ไม่คลอนแคลน ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างแท้จริงแล้วค่ะ
เหมือนกับคนที่ยังไม่ได้ขึ้นรถไฟขบวนสุดท้าย แต่ได้ซื้อตั๋วและจองที่นั่งไว้เรียบร้อยแล้ว แม้รถไฟจะยังไม่ออกเดินทางในตอนนี้
ใช่ค่ะ
แต่ก็มั่นใจได้ว่ามีที่นั่งรออยู่ และจะนำเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างแน่นอนในวันใดวันหนึ่ง
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ และการเดินทางเพื่อไปให้ถึงสถานีรถไฟนั้น มันก็เริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่ไกลตัวเราเลย เริ่มต้นจากการคบหามิตรที่ดี ผู้รู้จริงที่เรียกว่ากัลยาณมิตร
ครับ
การตั้งใจฟังธรรมะด้วยความใส่ใจ การนำสิ่งที่ได้ฟังมาคิดไตร่ตรองหาเหตุผล และที่ขาดไม่ได้คือ การลงมือปฏิบัติด้วยวิธีการง่าย ๆ อย่างการเจริญสติ รู้เท่าทันร่างกายและจิตใจของตัวเองที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
รู้ทันลมหายใจที่เข้าแล้วก็ออก
รู้ทันความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
รู้ทันความคิดที่ผุดขึ้นมาแล้วก็หายไป
ค่ะ
เพราะแสงสว่างแห่งปัญญานั้น แท้จริงแล้วไม่ได้รอคอยเราอยู่ที่ปลายขอบฟ้าที่ไหนเลย แต่อยู่ในการตื่นขึ้นมาเพื่อมองเห็นความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเราในทุกขณะ ในวินาทีที่เราเริ่มเห็นด้วยใจจริง ๆ ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ